สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะฮะ SODRII Alee ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว รถยี่ห้อแบรนด์ แบรนด์นอกนะฮะ แบรนด์ยุโรปนะฮะโอ้โหรถที่ผู้บริหารหลายๆคน จับจ้อง อยู่นะฮะในตอนนี้นะครับ เป็นรถที่สวยมากครับ perfect ทุกอย่างนะฮะ สำหรับรถผู้บริหารรถคนที่มีครอบครัวอยากได้ feel นั่งแบบเหมือนรถแข่งอะไรประมาณนี้นะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวรถ Audi เอ เจ็ด Sportback นะครับ T F S I E นะครับมาเพิ่ม E มาตัวตัวรุ่นใหม่นะ เป็นขับ สี่ Quattro นะฮะ ของแต่งก็ S-Line นะครับ เครื่องยนต์นะฮะเป็นไบซินเอ่อเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ แบบ สี่ สูบ พร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบฉีดตรงนะฮะ Direct Injection อะไรสักอย่างนี้นะฮะ Turbo Charge นะครับผม ส่วนจำนวนวาล์วนะฮะจำนวน สิบหก วาล์วนะฮะ สิบหก วาล์วทั้งคู่เลยนะฮะ ของ Black Edition ก็ สิบหก วาล์วเหมือนกันนะฮะ เล็กมา นิดนึงนะฮะว่าของรุ่นเก่าเขาจะมี สิบหก วาล์วกับ ยี่สิบสี่ วาล์วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แต่มารอบนี้นะฮะ ทั้งสองคันทั้งสอง โมเดลนี้นะฮะ แค่ สิบหก วาล์วเท่านั้นนะครับ ประหยัดมากขึ้นนะครับ ส่วนปริมาณ ซีซี นะฮะ จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซีซี หรือว่า สองพัน ซีซี นะครับ ส่วนรถคันนี้นะฮะ แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับทำงานอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบถึง หกพันห้าร้อย เอ่อ ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ทั้งทั้งหมดเลยนะฮะ ลิ้นมันพันนิดนึงนะครับ ส่วนแรงบิดสูงสุดนะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะฮะ ทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันหก ร้อยถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สุดยอดครับ มันไส้ดีจริงๆแรงของจริงนะครับ แล้วก็แรงบิด แรงบิดของมอเตอร์นะฮะ สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะ รอบของ plug-in hybrid นะครับ เครื่องยนต์สี่แบบ plug-in hybrid นะฮะ แรงบิดของมอเตอร์นะฮะ สูงสุดก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนกำลัง รวมสูงสุดนะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะฮะ ทั้งเครื่อง เบนซิน plug แล้วก็เพิ่ม plug-in hybrid มานะฮะ โอ้โห รวมๆอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดสูงสุดนะฮะ สูงมากครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียว โอ้โห จะพุ่งจะพุ่งนะครับ ระบบทรงกำลั นะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ S-Tronic เจ็ดจังหวะนะครับ ทั้ง Black Edition แล้วก็แบบ S-Line นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็เกียร์ S อัตโนมัติ S-Tronic เจ็ดจังหวะทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งทั้งสองคันนี้เลยนะครับ ส่วนขับเคลื่อนนะฮะเป็นขับเคลื่อนทั้งสี่เอ่อทั้งสี่ล้อเลยนะฮะทั้งสองคันก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ เอ่อ Audi นี่เขาภูมิใจกับเรื่องขับเคลื่อนสี่ล้อของเขาเป็นอย่างมากเลยนะฮะจุดขายของเขาก็ส่วนหนึ่งนะอยู่ที่การขับเคลื่อนสี่ล้อของเขามีประสิทธิภาพมากนะครับ สุดยอดนะฮะ Audi นี่ทำรถมานี่เอาใจคนที่ชอบรถคนที่รักรถนี่แหละรักรถจริงๆนะครับ เขาจะมองความลึกซึ้งของ Audi พูดง่ายๆนะฮะ ในใจลึกๆนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบรถนี้เข้ามาดูโอ๊ยทำไมรถมันดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบ แต่ถ้าเป็นคนที่รักรถจริงๆนะครับเขาจะรู้ความหมายคำว่าของ Audi นะครับ นี่แหละครับ ส่วนอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยนะฮะเพียง ห้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับโอ้โห สุดยอดมากครับ พุ่งเหยียบแล้วพุ่งนะฮะหลังติดเบาะแน่นอนครับความเร็วสูงสุดนะฮะสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โดยประมาณนะฮะความเร็วสูงสุดโดยประมาณนะฮะ สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ความจุพลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะขนาด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ ต่อชั่วโมงอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เก้ากิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับขนาด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ ต้นด้วยไฟฟ้าโดยประมาณนะฮะ หกสิบเก้า กิโลเมตร โอ้โห ไกลนะฮะ หกสิบเก้า กิโลเมตรนะฮะ รถปลั๊กอินไฮบริดนะฮะ หกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ สุดยอดมากฮะรองรองรับการชาร์จด้วยกระแสสลับ เอ ซี สูงสุด นะครับ เจ็ด เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะฮะ กิโลวัตต์อัพบอกอ่าอะไรเอาเอาเบาอะไรสักอย่างนี่แหละฮะผมจำไม่ได้นะครับ ส่วนระยะเวลาสำหรับการชาร์จด้วยกระแส เอ ซี นะครับ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลาเพียง สามชั่วโมงห้าสิบ นาทีนะครับเท่านั้นนะครับจากศูนย์ถึงร้อยนะฮะชาร์จด้วย เอ ซี นะครับย้ำนะชาร์จด้วย เอ ซี นะ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ใช้เวลาเพียง สามชั่วโมงห้าสิบ นาทีเท่านั้นฮะส่วนระยะเวลาสำหรับชาร์จด้วยกระแส เอ ซี เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์จากศูนย์ถึงร้อยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ห หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีเท่านั้นโอ้โห เฟี้ยวมากครับบอกเลย Audi เอ เจ็ด Sportback ที เอฟ เอส ไอ นะครับ E นะใช้คำว่า ที เอฟ เอส ไอ E สุดยอดมากครับ เป็นเครื่องเบนซินเพิ่มเข้าเป็นไฮบริดแล้วด้วยนะฮะโอ้โห ระยะทางก็ หกจุดเก้า ไปได้ หกจุดเก้า กิโลเมตรนะฮะด้วยไฟฟ้านะครับ ชาร์จ เอ่อชาร์จกระแส เอ ซี นะครับ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ใช้เพียงแค่ สามชั่วโมง ห้าสิบ นาทีเท่านั้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จกับ เอ ซี เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์จากร้อยจากศูนย์ถึงร้อยนะใช้เพียงแค่ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดส่วนพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะแบบ เอ่อพวงเรเซลอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก <laughs> ช่างแม่งมันฮะพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วกันนะครับ ส่วนเบรกนะฮะทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะฮะเป็นเบรก ดิสทั้งสี่ล้อนะเป็นดิสเบรกพร้อมตกแต่งคาลิเปอร์เบรกด้วยสีแดงนะครับ ผมจะเป็นสีเทานะฮะ คาลิเปอร์สีแดงเลยนะครับ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยนะฮะ สวยมากครับสวยมาก นี่แหละเขาเรียกว่า Audi ครับ เอ เจ็ด ผมมารีวิวแบบเรียวๆนะรีวิวแต่ภายนอกอ่าภายนอกนะใครอยากดูรีวิวเต็มตัวก็ไป ตามช่องคุกกี้พีก็ได้นะฮะแล้วก็อีกช่องหนึ่งอะไรที่ที่แกชอบ test drive รถแบบ test drive ในสนามอ่ะผมจำไม่ได้ผมติดตามเขาแหละแต่ผม จำไม่ได้ฮะว่าเขาชื่ออะไร อี โว อะไรสักอย่างนี่แหละ อี โอ วี อะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะช่องแกเนี่ย ก็ลองไปตามดูนะพิมพ์แค่ Audi เอ เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ว่า อะไรประมาณนี้ฮะ ลองไปติดตามแกดูนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะ สามร้อยแปดสิบลิตรนะครับถ้าไม่พับเบาะนะแต่ถ้าพับเบาะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ลิตรเลยทีเดียวนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดไปแค่เรากับเมียเรากับแฟนนะจะเก็บสัมภาระเยอะๆก็เขาบอกได้เลยสบายมากนะฮะ Audi เอ เจ็ด รุ่นใหม่นี่นะครับ ส่วนความจุของถังน้ำมันนะฮะห้าสิบสองลิตรก็ถือว่า ได้ดีครับได้ดี ความเร็วของไฮบริดเพิ่มอีก ถือว่า เยอะมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะผมขอเพียง เท่านี้ก่อนนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อืมสวยมากครับสวยสวย Audi เอ เจ็ด เป็นรถผู้บริหารนะมันจะมี เอ แปด เอ่อ เอ แปด แอล นะฮะแต่ผมยังไม่ได้รับการอนุญาตให้ไปถ่ายนะฮะส่วนคันนี้ผมก็ไม่มีกุญแจจะเข้าไปถ่ายข้างในนะ อ่ะสเปคยางมั่งครับ สองห้าห้าทับสี่ศูนย์ อาร์ ยี่สิบ เลยนะฮะล้อล้อยี่สิบเลยนะฮะโอ้ล้อใหญ่มากนะไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็น Continental นะครับล้อของ Continental นะฮะน่าจะอ่านอย่างนี้แหละนะครับ ล้อใหญ่มาก โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้ก่อนฮะใครที่ยัง ไม่กดไลค์กดติดตามนะฮะก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ